31 มีนาคมวันแรกของการเปิดรับผู้สมัครผู้ว่ากทม.สุดคึกคัก หลังห่างหายกันไปนานถึง 9 ปี วันนี้ชวนส่องนโยบายตัวเต็งศึกชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทม.นโยบายแบบไหนที่คนกทม.ต้องการ ก่อนเลือกจริงในวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2565 นี้ เบอร์ 8 ชัชชาติสิทธิพันธ์ลงสมัครในนามอิสระ ชูนโยบายกรุงเทพก้าวดี หัวใจก็คือการปรับให้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง ปรับวิธีคิด ลดทุจริต ปราบส่วย นำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ เบอร์ 6 พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ลงสมัครในนามอิสระ ชูนโยบายกรุงเทพต้องไปต่อ ขอเดินหน้าทำงานต่อ 8 ด้าน จะเข้าไปสารงานที่ทำมาแล้ว เพราะมีบางสิ่งที่ยังไม่จบ อยากทำให้มันจบ และจะทำนโยบายที่ดีเพื่อความก้าวหน้า ผมไม่มีพรรค ผมมีแต่พวก เบอร์ 3 สกลทีพัทยกุลลงสมัครในนามอิสระ ชูนโยบายกรุงเทพดีกว่านี้ได้ ถ้าอยากได้คนอายุน้อย มีพลังการทำงาน มีประสบการณ์ทำต่อได้เลย ฝากผมไว้ด้วย ผมมั่นใจจะทำให้กรุงเทพดีกว่านี้ได้ เบอร์ 1 วิโรจน์ ลักขณาอดิศรลงสมัครในนามพรรคก้าวไกล ชูแนวคิดพร้อมชน 12 นโยบาย สร้างเมืองที่คนเท่ากัน เบอร์ 7 รสนาโตศิตระกูล ลงสมัครในนามอิสระ ชูนโยบายต้องหยุดโกง กรุงเทพเปลี่ยนแน่ ตนอิสระจากกลุ่มทุนและพรรคการเมือง แต่ไม่อิสระจากประชาชน กรุงเทพก็จะต้องเปลี่ยนแปลงแน่ เบอร์ 11 นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารี ลงสมัครในนามพรรคไทยสร้างไทย ชูนโยบาย 3P สิ่งแรกที่จะทำคือสิ่งที่ผู้ว่ากทม.ไม่เคยทำ จะทำให้ระบบระบายน้ำมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น 50% แก้ปัญหาการจราจรให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า 50% ก่อนหน้านี้การเลือกตั้งผู้ว่ากทม.ดูชัดเจนมากขึ้น หลังนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งไทม์ไลน์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม 2565 ก็ตามที่หลายฝ่ายออกมาคาดการณ์ ต่อมาคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้กำหนดวันเลือกตั้งผู้ว่ากทม.สก.นายกเมืองพัทยา และสมาชิกสภาเมืองพัทยา ในวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2565 ขณะที่ข้อมูลจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ณ เดือนกุมภาพันธ์ 2565 เปิดเผยจำนวนประชากรของกรุงเทพมหานคร มีทั้งสิ้น 5,523,676 ราย โดยเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอายุ 18 ปีขึ้นไป จำนวน 4,556,776 ราย วันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคมนี้ ขอให้คนกรุงเทพออกมาแสดงพลังกันอีกครั้ง